วันนี้ภารกิจจะไปย้ายรถ แทรคเตอร์น้อยรถไถน้อยนะครับ มาตรวจสภาพรถเทรลเลอร์แล้วยางแบนเลยครับ รถเทรลเลอร์จะไปย้ายรถ แทรคเตอร์น้อยเรา ยางแบนซะแล้ว โอ้ โหนี่เอง สาเหตุ <laughs> จะไม่ให้แบนได้ยังไงเนี่ย โอ้ ตะปูคา ลวดลวดลวดคาอยู่นี่ โอ้ ต้องทำการถอดในป่าก่อนแล้วงานนี้ ยางรถไถแบนเห็นไหม เติมเข้าไปเลยเปิดขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โหลั่นเป๊ะๆเลย หนึ่ง เจอก็ให้ สายลม หนึ่งจุดห้า ยางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม สวยงาม โอเค เตรียมความพร้อมเรียบร้อยเราจะออกเดินทาง ไปขนย้ายรถแทรกเตอร์น้อยเรา ว่าเทรลเลอร์ของเรามันไม่ธรรมดานะเนี่ยสีสัน <laughs> ดูรถเทรลเลอร์ของเราสินู่น โรมิโอดีแม็กอีซูเราจะออกเดินทางแล้วสีน้ำเงิน ไปเดินทางเราพี่น้อง
มีขอไว้อันนี้
มาถึงแล้ว วันนี้เราจะมากู้ให้เจ้าอาสกิหรืออิโนโมโตะเนี่ยอิโนโมโตะ
นี่ไปประมูลมา
ให้ฟื้นคืนชีพออกไปสู่โลกภายนอก
ไปประมูลมานี่
<laughs> ตอนนี้อยู่ในดงหญ้า โอ้โห
ไปประมูลมานี่ เฉพาะตัวรถนะ สามหมื่นห้า
โอ้
ไปประมูลที่นู่นน่ะบางปะกงอ่ะโอ้อืม
โหยางแบนหมดเลย ยางแบนหมดเลย
แล้ว
จะออกท่าไหนล่ะนี่หนู จะออกท่าไหนล่ะ
ช่องนี้
บอกเขามองช่องไว้แล้ว
มาติดตามดูจะออกยังไง
แล้วเติมลมดูกัน
ตรวจสอบสภาพเบื้องต้นนะครับ
ไอ้นี่ไปเสียบปลั๊ก
ดูถังน้ำมันดู
ไม่รู้
โอ้ มีน้ำมันอยู่ มีน้ำมันอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นน้ำมันหรือว่าน้ำ
โอ้ละลายเลยเว้ย
ฝากุญแจไปไหนล่ะ กุญแจสตาร์ท
ไม่รู้ ไม่รู้ <laughs> นานแล้วอ่ะลืมอ่ะ
เอาไว้ในวางไว้
เนี่ย
ขอตรงได้ไหม
เดี๋ยวมันต่อตรงก็ได้ปะที่ได้เหรอ
เติมลมก่อน หาวิธีเติมลมก่อน โอ้
เอามีดมาใช้ไม่ได้เหรอ มีดตะขอสองอันหายไปไหนหมดไม่รู้น่ะ ซื้อมาทั้งสองอันน่ะ
คันเร่ง <laughs> ชุดคันเร่ง หัวเผา โอ้ชุดหัวเผาอยู่นี่ โอ้ ช่างเขาเถอะ
ไทยเกษตรอ่ะ
ดอกยาง
มาให้พ่อแสนหนึ่ง
ดอกยางยังดี
<laughs> ก็ปูนประมูลมาได้ขนาดนี้ไปขาย
เปิดฝากระโปรงครอบเครื่อง โอ้มีแบตเตอรี่อยู่ แบตเตอรี่ ดูหม้อน้ำ โอ้จะหมุนได้อยู่ แห้งแกง
โอ้นี่เปื่อยมันละ
แห้งแกงโอ้จะมาซ่อมอีกอยู่ แห้งแกง ดูกองอากาศดู กองอากาศมีแต่รังหนูป่ะ
โอ้โห
เปิดได้ไหม
ขี้สนิมเกอะละ
ท่อเสียขาดไปแล้ว โอ้
จอดไม่น่าจะต่ำกว่าสามปีอ่ะ
ท่อน้ำท่อน้ำ
โอ้ ไม่ใช่ลูกสูบติดหรือเปล่าไป
ท่อน้ำน่าจะแตกแล้วเนี่ย
ฮะป๋า
ถึงว่าเลยว่าต้องหมุนดูก่อน
ลูกสูบถ้าสามปีก็น่าจะลูกสูบ ลูกสูบ ติดแล้ว
จะมี
รู้ยังที่ ก็ปั๊มลมยังไม่เสียบเลยมั้ง
ยาง ยางเดิมเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยน
ว้า แรม
ไปไปแค่นั้นก็พอไป
<laughs> โอ้ แล้วแล้วก็ออกได้
ต้องต้องเดือดร้อนโฟวิวพ่อก่อน
ต้องใช้รถโฟร์วินลาก ไปเลยครับไปเลย ยาวไปยาวไปยาวไปเลยยาวไปเลย สวัสดีครับ
อ้าวน้องอ้อมสวัสดีครับโอ้โหอ้วนใหญ่เลย มาเลยมาเลย
พวงมาลัยหมุนไปไหม
ไป
โอเค
ล้อไปก็ไปหมดเลย
ไปแล้วไปแล้ว ลากด้วยเชฟโรเลตแคปติว่า
กระตุกติดเลยไหม กระตุกติดเลย
เครื่องมันมีน้ำจะไปติดทำไม